สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็พบกันในครั้งที่สองของวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยคุณครู pareena maming หรือครูสา สำหรับบทเรียนที่หนึ่งเรื่องโป้งก้อยและอิ่ม คุณครูก็ได้ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจในจุดประสงค์ เรื่องการเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของสิ่งต่างๆกันได้ไหมคะนักเรียน สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้แบบฝึกนักเรียนไปใช่ไหมคะ ในแบบฝึกที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นักเรียนทำกันได้ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยนะคะ ในแบบฝึกที่คุณครูได้ให้ไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนลองมาดูกันนะคะว่านักเรียนได้ทำถูกหรือเปล่า พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เปรียบเทียบความเหมือนโป้งกับอากาศยานไร้คนขับ เหมือนกันตรงที่มองเห็นได้นะคะ ต่อไปในใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เปรียบเทียบความแตกต่าง ระหว่างหุ่นยนต์เลียนแบบมนุษย์กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น สิ่งที่เหมือนกันก็คือเคลื่อนที่ได้ บินไม่ได้ สิ่งที่ต่างกันก็คือมีล้อ มีแขน แล้วก็รูปร่างคล้ายมนุษย์ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำถูกกันไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีผลไม้อยู่สองชนิดนะคะนักเรียน นักเรียนรู้จักผลไม้สองชนิดนี้ไหมคะ ผลไม้ชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน แตงโม ผลไม้ที่สองก็คือ ส้มนะคะ แต่นักเรียนเคยสังเกตไหมคะ ว่าผลไม้สองชนิดนี้นะคะ มีอะไรที่เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างแตงโมกับส้มกันเลยค่ะ อะไรที่มันเหมือนกันคะนักเรียน ตอบคุณครูได้ไหมคะ และอะไรที่ต่างกันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันและต่างกันในระหว่างผลไม้สองชนิดนี้ก็คือ สิ่งที่เหมือนกันคือมีทรงกลม สิ่งที่ต่างกันก็คือขนาดนั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม ให้นักเรียนทำนะคะ การเปรียบเทียบและตัดสินใจ ในข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเปรียบเทียบรถจักรยานและรถยนต์ จากนั้นระบายสีรูปพาหนะที่สัมพันธ์กับเงื่อนไขนะคะ รถจักรยานเนี่ยนะคะ นักเรียนเราจะระบายด้วยสีแดง รถยนต์เราจะระบายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูในข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ รถจักรยานกับรถยนต์ อันไหนแข็งแรงกว่ากันคะ ถ้านักเรียนคิดว่ารถยนต์แข็งแรงกว่า ก็ให้นักเรียนระบายสีน้ำเงินที่รูปรถยนต์นะคะ ต่อไปข้อที่สอง รถจักรยานกับรถยนต์ อันไหนบรรทุกของได้มากกว่า นะคะ ต่อไปข้อที่สาม รถจักรยานกับรถยนต์ อันไหนเดินทางพร้อมกันได้หลายคนคะ ต่อไปอันที่สี่ รถจักรยานและรถยนต์ รถไหนไม่ใช้น้ำมันคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ห้า รถจักรยานและรถยนต์ อันไหนถึงจุดหมายได้เร็วกว่ากันคะนักเรียน ต่อไปมาดูในข้อที่สองนะคะ ในข้อที่สองเขาถามว่าครอบครัวของโป้งและก้อยต้องการเดินทางจากจังหวัดระนองไปจังหวัดระยอง นักเรียนคิดว่าควรเลือกพาหนะใดในการเดินทางระหว่างรถจักรยานและรถยนต์คะนักเรียน ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมมาเขียนคำตอบในด้านล่างด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ ที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ มีด้วยกันสองข้อนะคะ ในหน้าที่ สี่ กับหน้าที่ ห้า ให้กับคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คุณครูก็พบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ